Tech for you.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ พบกับผมสมาน Tech for You คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูเทคนิคแนวทางในการตรวจซ่อม power supply สำหรับเครื่องขุดเหรียญดิจิตอลหรือเราเรียกว่า Bitcoin จะเป็นยี่ห้อ Sahara นะครับ มีสัญลักษณ์ Bitcoin ด้วยครับ Power Supply Dedicate The Bitcoin Mining แปดสิบ Plus Gold สเปคคร่าวๆก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ จ่าย สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ สามจุดสาม โวลต์กับ ห้า โวลต์ อย่างละ ยี่สิบสี่ แอมป์ แล้วก็ไฟ standby อยู่ที่ สองจุดห้า แอมป์ อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆทางเทคนิคเขา คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาให้ซ่อมนะครับ อาการที่แจ้งมาคือเปิดติดแป๊บเดียวพัดลม ซี พี ยู หมุนแป๊บเดียวก็ดับ เปิดแล้วตัดอะไรอย่างนี้อันดับแรกเราก็ ทำการทดสอบ วัดแรงดันที่ไฟ standby ก่อนว่ามีไหมนะครับ ถ้าไฟ standby มีก็แสดงว่าไฟเข้าระบบฟิวส์ไม่ขาด อันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นยังไม่เปิดฝาเครื่อง เสียบปลั๊ก นี่เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆนะครับ อ่านี่ผมเปิดสวิตช์เข้าไปแล้วนะครับ ไฟ standby อยู่ที่สีม่วง ส่วนพวกอื่นยังไม่ต้องสนใจเอาแค่ยี่สิบสี่ pin นี้ก่อน สีดำเป็น ground ก็เอามิเตอร์เส้นสีดำเนี่ยจับ ground เส้นไหนก็ได้สีดำ ไฟ standby จุดสีม่วงตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ห้าโวลต์ มีไหมนะ มีนะครับ ตอนนี้มีอยู่ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ ไฟ standby จ่ายแล้วก็แสดงว่าไฟเข้าเครื่องเข้าระบบ ทำการ on เครื่องก็คือจ้ำสีเขียว จะมีเส้นสีเขียวอยู่นะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างสีดำ ก็คืออยู่กลางระหว่าง ground นั่นเองนะ ตรงนี้ เอาสีดำจ้ำใส่สีเขียวก็คือจ้ำลง ground นั่นเอง เราดูพัดลมว่าหมุนไหม ถ้าหมุนแล้วหยุดก็แสดงว่าเปิดแล้วดับ เปิดแล้วตัด คุณจะจำนะ นะครับ หมุนนะ หมุนแล้วตัดนะครับ หมุนแล้วหยุดก็แสดงว่าตัด ถ้าอยากตรวจเช็คง่ายๆนะว่าไฟ สิบสอง โวลต์จ่ายไหมตัดเพราะอะไรนะครับ หรือว่าไฟไม่จ่ายนะ รุ่นนี้ Sahara รุ่นนี้ผมซ่อมมาหลายเครื่องแล้วนะครับ น่าจะ สี่ห้า เครื่องนะ อันนี้น่าจะเครื่องที่หกหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ละเครื่องก็อาจจะเสียหลายอาการนะครับ แล้วแต่อะไรที่จะเสีย เพราะว่า supply สำหรับเครื่องขุดเหรียญเนี่ยนะครับ จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทับเจ็ด ก็คือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเลย หนึ่ง สัปดาห์เลย ไม่มีวันปิดเครื่อง พูดง่ายๆ คือไม่มีวันหยุดทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ทดสอบไปง่ายๆ คือว่าไฟ สิบสอง โวลต์จ่ายไหม ใช้ปากคีบนี่ อันนี้เป็นกาวนะครับ ถ้าจำสีเขียวนี้ ติดแล้วก็หยุด เพราะตอนนี้ protect จริงๆต้องหมุนตลอดเครื่องที่จะทำงานนะครับ นี้ก็หาเส้นสี สีเหลือง สิบสอง โวลต์ว่าจ่ายไหมนะครับเราดูตรงนี้ หรือว่าจิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับแหย่ไว้ตรงนี้ก็ได้ นะสีเหลืองกับสีดำ แล้วก็ช็อตสีเขียวลง ground ดูว่าไฟ สิบสอง โวลต์ขึ้นไหมนะครับ อ่ะ ไฟ สิบสอง โวลต์ขึ้นนะครับ สังเกตนะ เอาไหม อ่ะไฟ สิบสอง โวลต์ขึ้นแล้วก็ตัด แสดงว่าระบบ switching แล้วก็ เอ พี เอฟ ซี Active Power Factor ทำงาน อาจจะ over voltage แรงดันเกิน หรือว่า under voltage ก็คือแรงดันต่ำเกินตัวไหนนะเราค่อยมาตรวจเช็คดู ไฟ สาม ชุดส่วนมากที่จะมีปัญหาคือ สิบสอง โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์ ทีนี้ก็มาตรวจเช็คตัว สามจุดสาม โวลต์ หรือว่าไฟ สามจุดสาม โวลต์จ่ายไหม จ่ายนะครับ เห็นแวบๆเลขสามเมื่อกี้ก็คือ สามจุดสาม โวลต์จ่าย ทีนี้ไปตรวจเช็ค ห้า โวลต์ ห้า โวลต์จ่ายนะครับ เห็น สี่ โวลต์กว่าๆ สี่จุดหก เมื่อกี้ สิบสอง โวลต์จ่าย สามจุดสาม โวลต์จ่าย ห้า โวลต์จ่าย ก็แสดงว่า สามจุดสาม โวลต์กับ ห้า โวลต์ปกติ ไม่ช็อตไม่พังเสียหาย สิบสอง โวลต์ก็จ่ายนะครับ แต่จ่ายเห็นแวบๆเมื่อกี้แค่ หก โวลต์นะ ดูไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เห็นแวบๆแค่ หก โวลต์ จริงๆต้องขึ้นไปทะลุ สิบ ถึงถึงถึงจะว่าจ่ายปกติ ดูนะ นะ เมื่อกี้เห็นแวบๆแค่ หก นะครับ ถ้ามีมิเตอร์แบบเข็มจะดูง่ายว่าสวิงขึ้นไปกี่โวลต์ ถ้าสวิงขึ้นไปไม่ถึง สิบสอง โวลต์ แสดงว่า under voltage ก็คือแรงดันต่ำเกิน ระบบ protect ถึงทำงาน อ่าทีนี้ก็จะถอดฝาเครื่องเช็คภายในแล้วทีนี้นะ ตอนนี้ตรวจเช็คแล้วมีไฟจ่ายอยู่นะครับ ฟิวส์ไม่ขาดแน่นอนอาการอย่างนี้ เครื่องขุดบิตคอยน์เนี่ยนะครับ ทำงานตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันดับเลยเนี่ย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ทำงานหนัก โอ้โห ดูคราบฝุ่นนะครับ ดำหมดเลย เดี๋ยวผมจะต้องไปทำความสะอาดเป่าฝุ่นนะกำจัดฝุ่นให้สะอาดก่อนแล้วค่อยมาตรวจเช็คว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วแต่ละส่วนแต่ละส่วนเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้เห็นด้วยสำหรับผู้ที่ตรวจซ่อมอยู่ก็จะได้รู้เทคนิคแนวทาง เอาไว้ตรวจซ่อมเองก็ได้นะ คุณผู้ชมที่ส่งมาให้ซ่อมเนี่ยบอกว่าให้ทำคลิปรีวิวการซ่อมด้วยนะครับ จัดให้เลยแนะนำเผื่ออยากเอาไปซ่อมเอง หรือว่าผู้ที่ซ่อมอยู่ก็สามารถซ่อมได้เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมเอานำไปเป่าฝุ่นทำความสะอาดก่อน ทั้ง ใบพัดพัดลมแล้วก็ ทั้งบอร์ดนี้นะครับ ครับหลังจากเป่าฝุ่นเช็ดทำความสะอาดก็ดูสะอาดขึ้นนะครับ ตามฝุ่นเกาะตามพัดลมก็ไม่ค่อยมีแล้วนะดูสะอาดตาขึ้น ฝุ่นก็สำคัญต่อการระบายความร้อนนะครับถ้าฝุ่นเกาะตาม heatsink ตามแผ่นระบายความร้อนเยอะการระบายความร้อนการถ่ายเทความร้อนก็จะไม่ดีส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องก็ลดลงนะครับถ้าเกาะเยอะรวมกับความชื้นตามอากาศอะไรอย่างนี้ก็จะให้ เกิดเป็นสนิมทำลายลายวงจรได้ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับสำหรับผู้ใช้งานควรมาเปิดฝาเป่าฝุ่นเป็นระยะเป็นระยะนะครับ เพราะ supply แบบนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝุ่นก็เข้าไปสะสมง่าย ก็แนะนำหมั่นดูแลเรื่องฝุ่นด้วยนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเอาพัดลมนี้แยกไปก่อน ทีนี้ก็นะครับตรวจเช็คซ่อมนะครับ ลำดับแรกก็ดูด้วยตาก่อนนะครับว่ามีอะไรตัวไหนที่ไหม้มีรอยไหม้มีปูดบวมไหมโดยเฉพาะ capacitor พวกอิเล็กโทรไลต์ต่างๆนะครับเนี่ย มีปูดบวมไหมอันนี้หัวยังแบนราบอยู่ก็คือแสดงว่ายังไม่ปูดบวมนะครับยังใช้งานได้ดีนะอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ก็ดูคราบตามใต้ขาด้วยนะใต้ขา capacitor เนี่ยมีน้ำยาซึมออกมาไหมมีสารน้ำยาซึมออกไหมนะตรวจเช็คดูได้ก็ไม่มีอะไรตัวไหน ที่จะเสียหายปูดบวมไหมนะครับ ดูปกติดี ก็ดูด้านล่าง นี่ผมก็เช็ดทำความสะอาดแล้ว อันนี้ก็ไม่มีนะครับอันนี้เป็นคราบฟลักนะคราบบัตรการบัตรกรีเฉยๆนะครับไม่ใช่คราบ capacitor นะไม่ใช่คราบขา C นะครับ ทีนี้นะครับแนะนำไอ้ตัวนี้ก่อน การทำงานมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนสำคัญที่เราจะต้องตรวจเช็คตรวจเช็คยังไงบ้างนะ รุ่นนี้ส่งมาซ่อมบ่อยผมก็เลยทำการแกะวงจรไว้เล็กน้อยนะครับ แกะวงจรสำคัญสำคัญไว้เล็กน้อย มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีโมดูลสำคัญอยู่สามโมดูลนะครับ อันนี้เป็นโมดูล Active Power Factor และก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือตัวสำคัญเลยตัวทำงานนะตัว switching เลยอ่าโมดูลสองตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นโมดูล สามจุดสาม โวลต์ตัวนี้เป็นโมดูล ห้า โวลต์แล้วก็มีขดลวดเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสอง โวลต์ด้วยลบ สิบสอง โวลต์นั่นแหละ buck converter แปลงแรงดันจาก สิบสอง โวลต์หลักๆนะไฟ สิบสอง โวลต์หลักเนี่ย buck converter พี ดับเบิลยู เอ็ม ลดลงเหลือ สามจุดสาม โวลต์แล้วก็ ห้า โวลต์แล้วก็แปลงกลับขั้วเป็นลบ สิบสอง โวลต์ด้วย อันนี้หลักการ ไอ ซี ตัวนี้ก็เป็นแค่อ่า standby เป็น ไอ ซี standby นะครับ ไอ ซี ตัวนี้เป็น ไอ ซี supervisor ทำหน้าที่บังคับต่างๆตรวจเช็คไฟถูกต้องไหมเกินไหมต่ำกว่าไหมอะไรอย่างนี้ผิดปกติไหมตัวนี้เป็นตัวคำสั่งถ้ามีความผิดปกติ ไอ ซี ตัวนี้จะมาสั่งโมดูลตัวนี้ให้หยุดทำงานเป็นการ protect เป็นการป้องกันนั่นเอง ผมก็ลงหลายคลิปนะครับการทำงานของ power supply เนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกัน ไอ ซี แต่ละตัวมีหน้าที่อะไรบ้างนะดู data sheet นะครับ ให้ดูทีละตัวเนาะ ที่ติดตั้งอยู่บนโมดูลเนี่ยนะครับ ที่เป็นเห็นตัว เอส โอ ไอ ซี ตัวเล็กๆแบนราบเนี่ยนะครับ เป็น ไอ ซี หลักเลยหัวใจหลักเลยนะเป็น ไอ ซี Power Factor แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม Controller นะครับเบอร์นี้ ซี เอ็ม หกพันแปด อันนี้เป็นวงจรคร่าวๆแต่ละขาแต่ละขาทำหน้าที่อะไรสั่ง MOSFET Power Factor ตัวหนึ่งแล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวหนึ่งนะครับหม้อแปลง switching ตัวใหญ่นี่ออกไปแค่นั้นเอง แล้วก็ขดลวดตัวนี้ เป็น Active Power Factor ตัวนี้ นะ boost แรงดันให้เป็น สี่ร้อย โวลต์ boost จาก สามร้อยยี่สิบ สามร้อย กว่าๆแล้วก็ผ่านไดโอดออกไปเป็น power factor สี่ร้อย โวลต์นะครับ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ limit ด้วยกระแสหรือแรงดันก็คือขา protect นั่นเอง แล้วก็ ตรวจสอบย้อนกลับมาด้วย ได ซี ที แอล สี่สามหนึ่ง แล้วก็ Opto ผ่านเข้ามาขา ดี ซี นะโวลต์ ดี ซี ตัวนี้ ถ้าระบบไม่ทำงานก็ ไอ ซี ตัวนี้แหละครับ ไม่ทำงาน ก็ตรวจเช็ค ไอ ซี ตัวนี้บนโมดูลตัวนี้ ที่ผมเคยเจอนั่นคือโมดูลตัวนี้ชอบมีปัญหา อีกตัวหนึ่งก็คือ อี เอส ที เจ็ดหกสองเจ็ด เอ ก็คืออะไรเป็น power supply supervisor ตามที่ผมบอกก็คือตัวนี้ วางนอนรับอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ นะ ก็คือตัวนี้นี่เอง คอยตรวจเช็คนะครับไฟ สามจุดสาม โวลต์บวก ห้า โวลต์บวก สิบสอง โวลต์ว่ามีความปกติไหมเกินไหม over ไหม under ไหมคือ under voltage ก็คือป้องกันแรงดันต่ำ over ก็คือป้องกันแรงดันสูงเกินมี current ด้วยป้องกันกระแสเกินนะที่คำว่า I I สามสิบสาม I ห้า I สิบสอง ก็คือกระแสนั่นแหละครับเส้นไฟเนี่ย ไหลเกินไหมเป็นตัวคอยตรวจสอบตัวบังคับตัวเช็คเลยแล้วก็ส่งคำสั่ง power good delay อยู่ที่ สามร้อย millisec ตามมาตรฐานก็คือนี่แหละนะครับ สองร้อยถึงห้าร้อย millisec power good นะแล้วก็เป็นคำสั่ง power on ด้วยสายสีเขียวเนี่ยที่เราจำยี่สิบสี่ pin เนี่ย power good in บางทีก็ส่งมาจาก พี ดับเบิลยู เอ็ม บางทีก็ออกมาจากหม้อแปลง switching power good out คือออกไปให้เมนบอร์ดก็คือจะมีเส้น power good เป็นสีเทาอยู่ตรง ยี่สิบสี่ pin วี ห้า ก็คือตรวจแรงดัน ห้า โวลต์ วี สามสิบสาม ก็ตรวจ สามจุดสาม โวลต์ วี สิบสอง จะตรวจอยู่ สอง เส้นนะครับบางทีก็มี สอง ราง สอง rail นะก็เลยมี สิบสอง เอ แล้วก็ สิบสอง บี ด้วยก็กระแส สิบสอง บี ก็ สิบสอง เอ มาดูวงจรทำงานเบื้องต้นนะตาม Data Sheet เขาให้มาอย่างนี้ขาหนึ่งก็เป็นขา power good input คือขาเข้านั่นแหละนะครับ from transformer ก็คือมาจากหม้อแปลง switching มีแรงดันออกมาจาก switching ไหมระบบ switching ทำงานปกติไหมถ้าปกติมีแรงดันออกมา power good เข้าไป power good ออกที่ขาสิบหก ส่ง ห้า โวลต์ออกไปที่เมนบอร์ดนะครับเป็นสีเทา ยี่สิบสี่ pin มี ห้า โวลต์ pull up ไปอยู่ที่ หนึ่ง เค นี้ วี ดี ดี ก็คือไฟเลี้ยงขา ไอ ซี นะไฟเลี้ยง ไอ ซี ก็คือตอนแรกก็คือเอา ห้า โวลต์ standby บวก ห้า โวลต์ standby ผ่านไดโอดตัวหนึ่งมาเลี้ยงรอไว้นะครับเมื่อทำงานแล้วค่อยเอาไฟ สิบสอง โวลต์มาเลี้ยงช่วยนะมาเสริมเข้าไป ตอนนี้ fault protection น่าจะ open range output the fault protection ก็คือถ้ามีปัญหาอะไรนะครับขานี้จะ active low ก็คือขับ opto ส่งไปให้โมดูลตัวนี้โมดูลก็จะอยู่ทำงานอันนี้ก็ power on นะครับเส้นสีเขียวจาก ยี่สิบสี่ pin เราก็ไปจ้ำลง ground pull up ด้วย ห้า โวลต์ standby เหมือนกัน อาร์ ไอ นี้ก็คือ Current Sense Adjustment ก็คือเป็นตัวกำหนดกระแสที่ไหลในวงจรทั้งหมดนั่นเอง จะให้กระแสทั้งหมดไหลเท่าไหร่ ถ้ากระแสไหลเกิน ไอ ซี ก็จะหยุดทำงาน Protect ส่งคำสั่งตัวนี้ for protection นี่ครับ Opto Coupler ไปให้โมดูลหยุดทำงาน วี เอ็กซ์ ก็เป็นการตรวจสอบบวก ห้า โวลต์กับลบ สิบสอง โวลต์ นอกนั้นก็ตรวจสอบตามที่ผมกล่าวคือโวลต์ต่างๆ ห้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ สิบสอง โวลต์ แล้วก็กระแสด้วย ตัวนี้เป็น อี เอ็ม ห้าสามศูนย์หนึ่ง อันนี้จะเป็นตัว buck นะครับ สิบสอง โวลต์ Synchronous Buck พี ดับเบิลยู เอ็ม Controller อยู่ตรงโมดูล สอง ตัวนี้ โมดูล สามจุดสาม โวลต์กับ ห้า โวลต์ ขับ MOSFET ขับขดลวดนะครับ เป็น buck ออกไป คือลดแรงดัน สิบสอง โวลต์ เหลือ ห้า โวลต์ เหลือ สามจุดสาม โวลต์ เข้า สิบสอง โวลต์นะครับ ขับ MOSFET ขับขดลวดออกไป แรงดันก็ขึ้นอยู่กับ Resistor อ่า feedback อ่า ตัวนี้เป็น ไอ ซี Standby ตรงนี้นะครับ ไอ ซี เจ็ดขาตรงนี้ ใช้เบอร์อ่าสองแปดเจ็ด ที่นี่ สองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด ก็จะอยู่ที่อ่าประมาณ อันนี้ สองจุดห้า แอมป์ก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม วัตต์ก็ตามนี่แหละ นะก็นี่ สองแปดเจ็ด ก็คือประมาณ สิบเอ็ด วัตต์นะครับ เพราะว่า สองจุดห้า แอมป์เป็นวงจรพื้นฐานนะครับ ขับหม้อแปลงตัวเล็กๆ หม้อแปลง standby ห้า โวลต์ออกไปนะครับ แล้วก็ feedback ด้วย opto coupler แล้วก็ตรวจสอบแรงดันด้วย ที แอล สี่สามหนึ่ง ถ้าไฟ standby ไม่ออก ห้า โวลต์ standby ไม่ออก เส้นสีม่วง ยี่สิบสี่ pin นี่ไม่ออก ไม่มา ค่อยไปตรวจเช็ค ไอ ซี ตัวนี้นะ ไอ ซี standby ที่นี่ สองแปดเจ็ด ให้เห็น Data Sheet ให้เห็นข้อมูล ไอ ซี ที่สำคัญในบอร์ดนี้แล้วครับนะของ Sahara หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ในบอร์ดนี้มีแค่นี้นะ ไอ ซี ที่สำคัญนะครับ ตัวไหนภาคไหนทำงานปกติเราก็ไม่ต้องไปตรวจเช็ค เราตรวจเช็ค ที่ส่วนที่จะมีปัญหา ดูว่า power factor ทำงานไหม ถ้า boost จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อย โวลต์นะครับ เปิดสวิตช์แล้ววัดแรงดันตกคร่อม C ตัวใหญ่นะ C สามร้อย โวลต์ ตอนนี้จะมี สอง ตัวขนานกันอยู่ อันนี้เป็นเส้น ห้า โวลต์ standby อันนี้เป็น ground นะครับ จับสีดำอันนี้เป็นเส้น ห้า โวลต์ standby นะ ออกนะครับ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ standby อันนี้ขั้วออก สามจุดสาม โวลต์ อันนี้ขั้วออกของ ห้า โวลต์นะ อันนี้ สามจุดสาม โวลต์นะ อันนี้ สิบสอง โวลต์ ส่วนตัวนี้ลบ สิบสอง โวลต์ ไฟเข้าแล้วนะครับ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ power factor ยังไม่ทำงานก็จะอยู่อย่างนี้นะ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสิบ กว่าๆอย่างนี้ เมื่อ on เครื่อง นะ สามร้อยแปดสิบห้า โวลต์ อันนี้ผมปิด แรงดันจะลดลง แสดงว่า power factor ทำงาน นะ ถ้าขึ้น สามร้อยแปดสิบ โวลต์นี้แสดงว่า power factor ทำงาน supply ทำงานไม่ปกตินี่จะมีแรงดันตกค้างอยู่ เพราะฉะนั้นต้อง discharge ตลอดนะ ไม่งั้นมีสะดุ้งนะครับ เมื่อกี้พัดลมไม่ทำงานสายหลุดหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ทำงานแล้วนะครับ ในส่วนของ power factor เนี่ยขับขดลวดเนี่ยทำงานแล้วเหลือระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับขับหม้อแปลง switching ทำไม พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ทำงาน ตรงนี้เป็นกาวร้อนต้องระวัง เพราะว่าต้องวัดกาวร้อนนะครับ อันนี้ขาโมดูลจะเป็นไฟเลี้ยงอยู่ตรงนี้ อันนี้ไฟยังไม่จ่ายถ้า on จะมีไฟเลี้ยงอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด โวลต์ สิบหก โวลต์ประมาณนี้อ่ะ ไฟเลี้ยงทำงาน ทำงานแล้วตกไหม เดี๋ยวดูสักพัก ไม่ตก ผมแกะวงจรตรงนี้ออกมาเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆแต่อาจจะไม่สวยงามนะครับผมแกะพอได้เป็น guideline นะ ซี เอ็ม หกพันแปด ขาแต่ละขาทำหน้าที่อะไรผมเอาแค่หลักๆก็ที่สำคัญนะจะมี optocoupler อยู่ตรงนี้สองตัวนี้อันนี้มองใต้ปิ้นนะอยู่ข้างบนจะเป็นตัวถังแปดหนึ่งเจ็ดตัวนี้นะครับตัวหนึ่งทำหน้าที่ on off อ่า on off ตัวนี้ เส้นนี้มาดึงขา base นะดึง อาร์ สี่ เจ็ด เค ตัวนี้ลง ground ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ทำงานจ่ายไฟ ออกมาที่ขา สิบสอง นั่นเองก็คือขาตัวนี้ที่ผมวัดเมื่อกี้ สิบหก โวลต์กว่าๆก็ทำงานนะอันนี้ก็มาขับตัว พวก power factor เป็นไรนะครับเป็นขาเลี้ยงไร power factor แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม เมื่อกี้คำสั่ง on นี้ไปแล้วถ้าคำสั่ง on ตัวนี้จาก Opto เนี่ยจากไอตัว ไอ ซี Supervisor เนี่ยไม่สั่งไปไฟเลี้ยงตัวนี้ก็จะไม่มีเมื่อกี้มีนะครับทีนี้ก็เหลือส่วนตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวปรับแรงดันนะครับเป็น protect ด้วยซึ่งจะส่งไปที่ขา ดี ซี นะอันนี้ ground ลง ground อันนี้ขาสี่ อันนี้ มาเข้าโวลต์ ดี ซี นี่เองก็คือเป็นขานั่นแหละครับตรวจสอบแรงดันโวลต์ ดี ซี โวลต์ไฟกระแสตรงด้านออกที่ซ่อมมา opto เสียเอง ไอ ซี ที แอล สี่สามหนึ่ง เสียเองผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาตอนนี้เพราะว่ามีไฟจ่ายแล้ว ไอ ซี ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า power factor ทำงานเปลี่ยน opto ดูแล้วก็ ไอ ซี ที แอล สี่สามหนึ่ง นี้ดูถ้าหายก็แสดงว่าใช่นะครับเพราะเราตรวจสอบไม่ได้เราวัดไม่ได้นะเพราะว่าไฟ สิบสอง โวลต์ยังไม่ออกเราก็เลยวัดแรงดันตกคร่อมอะไรต่างๆไม่ได้เราต้องทดสอบเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยน ผมทำการเปลี่ยน ไอ ซี ที แอล สี่สามหนึ่ง กับ อ่า Opto Coupler แปดหนึ่งเจ็ด เปลี่ยนเป็นสองตัวเลยจากนั้นก็จะทำการทดสอบ อันนี้เปิดสวิตช์แล้วนะนะครับ วัดไฟ standby ห้าโวลต์ออกนะครับ จากนั้นก็จ้ำสีเขียวลง ground เพื่อ power on ถ้าพัดลมหมุนก็แสดงว่าทำงานแล้วนะครับ นะพัดลมหมุนแล้วทำงานแล้วนะครับไม่ตัดแล้ว จากนั้นก็วัดแรงดันจุดต่างๆขาออกเนี่ยว่าออกปกติไหมนะ สามจุดสาม โวลต์ ออกนะครับ ห้า โวลต์ ออกนะ สิบสอง โวลต์ ออกนะครับ อ่า ลบ สิบสอง โวลต์ ออกนะครับอันนี้ยังไม่บูสต์ก็อาจจะได้แค่สิบเอ็ดกว่าๆนะแต่ถ้ามีการจ่ายกระแสก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ power good นะครับห้าโวลต์ออกนะครับไฟออกปกติทุกอย่าง นี่แหละครับตัวที่มักมีปัญหาก็คือไม่โมดูลก็ตัวตรวจสอบแรงดันโวลต์ ดี ซี นะครับก็คือ Opto Coupler กับ ที แอล สี่ สาม หนึ่ง มักจะมีปัญหามีปัญหาด้วยตัวเองนะครับอายุการใช้งานเพราะว่าเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เสร็จปิดงานคิดค่าใช้จ่ายอะไรไปแล้วก็ค่าแรงนะครับจะมี capacitor filter อยู่ห้าตัวเนี่ยไม่ปูดไม่บวมนะครับไม่ปริแต่ก็เริ่มมีอายุการใช้งานนานแล้วนะครับอันนี้ก็จะคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าต้องการเปลี่ยนไปเลยไหมนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยไหมก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า capacitor ตัวนี้ค่อนข้างจะราคาสูงหน่อยไม่ใช่ capacitor อิเล็กโทรไลต์ทั่วไปนะครับจะให้ดูนะปิดเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนไปไหมถ้าเปลี่ยนก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่มค่าซ่อมไปด้วยนะ เนี่ยจะมี capacitor ขนานกันอยู่ห้าตัว สองพัน ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์นะครับฟิลเตอร์ไฟหลักเลยก็คือ สิบสอง โวลต์เลยเขาเรียกว่า capacitor low อี เอส อาร์ ก็คือจะมีค่าทนความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสนะไม่ใช่ capacitor อิเล็กโทรไลต์ทั่วไปนะครับเป็น capacitor อิเล็กโทรไลต์สำหรับงาน switching โดยเฉพาะใช้กับแหล่งจ่ายไฟภาค switching ซึ่งผมก็จะใช้ยี่ห้อดีหน่อยนะครับไม่ใช่ยี่ห้อจีนทั่วไปใช้ยี่ห้ออันนี้เป็นของนิปปอนรูบิคอนนะครับใช้สองยี่ห้อนี้ ก็จะตกอยู่ถ้าเปลี่ยนก็คิดราคาลูกค้าอยู่ตัวละยี่สิบบาท ครับได้ถามลูกค้าแล้วว่าต้องการเปลี่ยน C ไปเลยไหมลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนไปเลยอันนี้คือ C ที่เปลี่ยนออกมา นี่ของเก่านะมีน้ำหนักค่อนข้างมาเบา อ่ายี่ห้อ เอเชีย X สองพัน ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นยี่ห้อนิปปอน สิบหก โวลต์ สองพัน ไมโครฟารัด หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสเหมือนกัน ตัวนี้ดูจะมีน้ำหนักกว่าอันนี้จะเบาๆนะครับการเปลี่ยน capacitor C ใหม่เนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้มองเห็นภาพอย่างนี้นะครับตอนเราซื้อใหม่ๆ capacitor ยังคุณภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าเก็บประจุนะ capacitor เขาจะเรียกค่าเก็บประจุนะครับหน่วยเป็นไมโครฟารัดก็คือ สองพันสองร้อย ไมโครฟารัด เมื่อใช้งานไปสักระยะค่าเก็บประจุความสามารถเก็บประจุเนี่ยก็จะลดลงจาก สองพันสองร้อย ไมโครก็อาจจะเหลือแค่ สองพัน หรือพันปลายๆ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย ยิ่งใช้งานไปนานๆก็ค่าเก็บประจุนี่ก็จะลดลงเขาเรียกว่า C แห้งนั่นเองถ้าทนความร้อนไม่ได้ก็จะปูดบวมแตกปริออกมา การเปลี่ยนใหม่ก็เหมือนกับเราได้ค่าเก็บประจุเต็มเราจะใช้ยี่ห้อนิปปอนนะครับที่มีเกรดดีหน่อยกับรูบิคอนนะครับอันนี้เป็นของนิปปอน ทีนี้ผมก็จะประกอบแล้วก็จะทดสอบกำลังเครื่องอัดเครื่องทดสอบอัดกระแสดูอัดกำลังเครื่องดูว่าจ่ายไฟดีไหมนะครับทีนี้ก็จะเป็นการทดสอบกำลังวัตต์เครื่องทดสอบกระแส ว่าสามารถจ่ายไฟได้นิ่งไหมไฟตกไหมเมื่อจ่ายกำลังวัตต์สูงๆนะครับโดยอิเล็กทรอนิกส์โหลดชุดนี้จะสามารถทดสอบได้ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย วัตต์ ดี ซี หรือ เจ็ดถึงแปดร้อย วัตต์ เอ ซี นะครับชุดเล็กๆขนาดนี้นะอันนี้ก็รวมสายนะครับรวมสาย พี ซี ไอ Express เข้าด้วยกันโดยแบ่งสองซีกนะครับตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์ตัวนี้ก็ประมาณ สิบสาม แอมป์นะครับชุดเล็กๆนี้ก็ไว้ทดสอบ สามจุดสาม โวลต์ ห้า โวลต์ อันนี้ก็ สิบสอง โวลต์ ดึงกระแสขณะเบาๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็ทดสอบกระแสไฟ standby ห้า โวลต์ standby ต้องทดสอบด้วยนะครับเพราะว่าตัว standby สามารถจ่ายไฟได้ดีไหมนิ่งไหมนะครับต้องทดสอบด้วย ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัว electronic load อันนี้จะยังไม่ดึงกระแสทุกตัวนะครับ electronic load นะครับเปิดไฟเข้าไปแล้วนะ อันนี้ปรับเป็นศูนย์นะทีนี้ก็จะเปิดเครื่อง Sahara หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ เปิดเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ผมตั้งไว้ หนึ่งจุดห้า แอมป์สำหรับไฟ วี เอส บี ก็คือไฟ standby นั่นเอง กดดึงไปนะครับถ้าสามารถจ่ายได้ หนึ่งจุดห้า แอมป์โดย ห้า โวลต์ตัวนี้ไม่ตกไม่ถึง สี่จุดแปด โวลต์แสดงว่าไฟ standby ดีจ่ายไฟนิ่งนะครับ พี จี ก็อยู่ระดับ สามร้อย นะครับลบ สิบสอง โวลต์ออก สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์ปกตินะครับ สิบสองจุดสอง โวลต์ออกปกติ อันนี้ก็ไฟทุกอย่างจ่ายปกตินะอ่าตอนนี้ดึงอยู่เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ผมตั้งไว้ idle ไว้นะครับเวลาทดสอบอ่าเปิดเครื่องครั้งแรกก็คือเริ่มต้นสภาเริ่มต้นเนี่ยปรับ สามจุดสาม โวลต์กระแสไว้ ห้า แอมป์ก็ ห้า โวลต์อ่า สี่ แอมป์ สิบสอง โวลต์ สามจุดห้า แอมป์ดึงไว้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ตอนนี้จ่ายไฟได้นิ่งไหมก็นี้ยังนิ่งอยู่นะครับร้อยกว่าวัตต์ ทีนี้ก็จะเริ่มจ่าย โดยผมจะตั้งตัวนี้ไป สิบสาม แอมป์เหมือนเดิมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับตอนนี้วัตต์เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยแปดสิบหก วัตต์แล้ว สิบสอง โวลต์ยังนิ่งนะ สามจุดสาม โวลต์ สี่สิบเก้า โวลต์นิ่งนะครับทีนี้ก็จะเพิ่มพวกนี้ไป ยี่สิบ แอมป์เลยนะ ดึงกระแสให้สูงสุดเลย ดูวัตต์กำลังเพิ่มขึ้นนะครับอิเล็กทรอนิกส์เราจะค่อยๆดึงกระแสนะไม่ดึงแบบโชกโคกหากนะครับ ดูตอนนิ่ง <coughs> แปดร้อยสามสิบ วัตต์ ถ้าตีเป็น ดี ซี อันนี้เป็น เอ ซี นะครับถ้าเป็น ดี ซี ก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยปลายๆเจ็ดร้อยวัตต์ปลายๆดูไฟสิบสองโวลต์ตกไหมนะครับ สิบส องจุดสอง ก็ยังนิ่ง สิบสองจุดหนึ่ง เส้นอีกตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ สิบสองจุดหนึ่ง นี่ก็คือเส้นตรงนี้นะวัดตรงปลายแล้วนะครับส่วน สิบสอง วี หนึ่ง นี่ก็คือเส้นตัว ยี่สิบสี่ พินไม่ได้ดึงกระแสนะเส้นตัวนี้อธิบายนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าก็อาจจะไม่เข้าใจ สิบสอง วี หนึ่ง นะครับเป็นเส้นที่มาจากตัว psu เลยไม่มีการดึงกระแสนะครับเส้นสีเหลืองทั้งหมดทั้งภายใน ยี่สิบสี่ พินนะ จะเป็นตัววัดไฟใน psu นี่ว่าไฟข้างในเป็นยังไงนะครับตรงบอร์ดนะก็คือ สิบสองจุดสอง โวลต์ ส่วนตัวบวก สิบสอง โวลต์ วี สอง ข้างบนเนี่ยเหลือ สิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยผมมาวัดตรงปลายสายนะ สายที่ผ่านไอ้พวกนี้นะครับมาเข้าตรงบอร์ดตรงนี้แล้วมาวัดตรงนี้มานะก็คือผ่านสายมาแล้ว มีการดึงโดดพวกนี้ ดึงโดดฝั่งนี้ นะครับประมาณ ยี่สิบสาม แอมป์ ยี่สิบสี่ แอมป์ตอนนี้นะ ที่วัดตรงนี้เส้น สิบสอง วี สอง เนี่ย ไฟตกนิดนึงนะจากจุดสองเหลือจุดหนึ่ง ก็แสดงว่าจ่ายไฟนิ่งนะครับไม่มีปัญหาอะไร กำลังวัตต์ก็จะลดลงตามนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าความร้อนตามสายเริ่มขึ้นนะครับพอมีการดึงกระแสเยอะจริงๆอิเล็กทรอนิกส์โหลดต้องมีหลายตัวถึงจะทดสอบได้นานๆนะครับอันนี้อาจจะทดสอบได้แค่ชั่วคราวนะพอเกิดความร้อนสูง จริงๆอิเล็กทรอนิกส์โหลดทดสอบถ้าจะให้ดึงกระแสนานๆทดสอบได้แค่สิบแอมป์อันนี้ผมดึงยี่สิบแอมป์เพื่อทดสอบ ระบบจ่ายไฟของ psu เท่านั้นเอง อันนี้ตั้งไว้เจ็ดแอมป์ ส่วนตรงนี้แน่นอนมันเป็นเส้นเดียวนะครับเส้นเดียวจริงๆมันต้องจ่ายได้แค่อ่าเจ็ดแอมป์ อันนี้ผมใช้ตั้งสิบสามแอมป์มันก็อาจจะตกลงตามอ่าความต้านทานสายนะครับเห็นไหมเหลือสิบสองโวลต์นะ ถ้าเจ็ดแอมป์เพราะว่าเส้นหนึ่งนี่จ่ายจริงถ้าจ่ายให้นิ่งๆเลยนี่เจ็ดแอมป์นะต่อเส้นนะครับ เนี่ย ต่อเส้นก็คือเส้นละ สองจุดห้า แอมป์ นะก็คือ เจ็ดจุดห้า แอมป์นั่นเอง เส้นสีเหลืองนี่นะครับต่อสาย พี ซี ไอ Express เนี่ย มีสามเส้นก็เส้นละ สองจุดห้า แอมป์ก็คำนวณเอาก็คือ เจ็ดจุดห้า แอมป์ไฟถึงจะไม่ตกนะครับทุกอย่างปกติ สี่จุดเก้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์ อันนี้ถ้าไม่เกิน สี่จุดเจ็ด โวลต์ถ้าไม่ต่ำกว่า สี่จุดเจ็ด โวลต์ถือว่าใช้ได้ อันนี้ถ้าไม่ต่ำกว่า สาม โวลต์ถือว่าใช้ได้นะครับ สามจุดสาม โวลต์เนี่ย อันนี้จะวัดได้เชื่อถือแม่นแม่นกว่าในเมนบอร์ดนะครับถ้าในซอฟต์แวร์ Windows อาจจะไม่แม่นนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ถือว่าแม่นแม่นแม่นยำพอสมควรนะถ้าเปรียบเทียบกับมิเตอร์นะครับ ตรงนี้ ผมจะวัดตามสายนี้ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับถือว่าแม่นนะอันนี้ สิบสองจุดสอง โวลต์เห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณไปวัดในโปรแกรม hardware monitor นี่ก็แน่นอนอาจจะไม่ถึง สิบสองจุดสอง แน่นอน อาจจะแค่ สิบเอ็ดจุดเก้า สิบเอ็ดจุดแปด ก็ว่ากันไป ก็ไม่รู้เขาเขียนโปรแกรมมายังไงนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ อันนี้เป็นการวัดด้วยอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์โดยตรง เป็นการทดสอบเสร็จแล้ว อันนี้พัดลมรุ่นนี้ทำงานตลอดนะครับ พัดลมปรับตามอุณหภูมิด้วย ถ้าเครื่องร้อนมากก็รอบก็จะสูงขึ้น อ่า ส่วนตัวดอทไฟดวงเนี่ยนะครับ สามดวงนี่นะ เป็นวัดไอตัวพอร์ต SATA นะครับ ว่าไฟ สิบสอง โวลต์มาไหม สามจุดสาม โวลต์มาไหม บวก ห้า โวลต์มาไหม ก็มาปกตินะครับ สำหรับไอตัว SATA นี่ ไฟ standby จ่ายได้นะ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ห้า โวลต์ ห้าจุดศูนย์ โวลต์เลย ไม่ตก Sahara หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ Power Supply สำหรับ Bitcoin สำหรับขุดเหมืองก็ซ่อมเสร็จแล้ว ลูกค้าก็ตกลงเปลี่ยน capacitor ไปเลยนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพดีขึ้น เพื่อการใช้งานที่ยาวนานขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า capacitor ตัวเดิมก็อาจจะถูกใช้งานมานานแล้ว เครื่องแบบนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเขาต้องการประสิทธิภาพที่สูงหน่อย ก็เลยทำการเปลี่ยนไป การทดสอบก็เป็นไปด้วยดีนะครับ ดึงกระแสไม่มีการตกนะ ดึงกำลังไม่มีแรงดันตก ไฟก็จ่ายได้นิ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสำหรับผู้เข้ามารับชมใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ